เรื่องการปฏิบัติธรรมหรือการภาวนานั้น หากบุคคลใดมีความอยากตั้งขึ้นว่า ขอเราจงมีความก้าวหน้าในภาวนาเพื่อกำจัดกิเลสให้ยิ่งยิ่งขึ้นเถิด ในกรณีเช่นนี้ ความอยากได้ล้อมภาวนาเอาไว้แล้ว เพราะความต้องการ คือความอยากอันเป็นตัณหาได้เข้ามาทำงานในการภาวนาด้วย ความปรารถนานั้นย่อมเป็นอุปสรรค พึงพิจารณาเห็นความเป็นไปแห่งธรรมชาติทั้งปวง นำมาเป็นครูสอนตนเองให้กำลังใจตนเองอยู่เถิด ท่านผู้ถามคงจะเคยพบภูเขาที่มียอดเป็นแนวราบราวกับโต๊ะ พบเห็นได้ตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมา อันต่างจากภูเขาแถบอื่นๆที่มียอดทรงแหลมขึ้นไป ถามว่าข้อนั้นเพราะเหตุใด ตอบว่า เพราะลมที่พัดผ่านช่องลมดินแดนแถบอีสานนั้นค่อนข้างแรง ลมนั้นได้กระทำการขัดเกลายอดภูเขา ซึ่งปกติควรจะมีทรงแหลมหรือมนนั้นให้กลายสภาพเป็นเหมือนพื้นที่หน้าตัดขึ้นมา ก็ลมนั้นพัดผ่านภูเขาแถบนั้นวันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า ปีแล้วปีเล่า ลมนั้นไม่เคยตั้งเจตนาว่า เราจะกระทำให้เทือกเขาเหล่านี้ให้เป็นรูปโต๊ะทั้งหมด แต่เพราะเหตุที่ลมไม่เคยหยุดพัด ไม่เคยเลิกราในการพัด ได้ปัจจัยใหม่ ลมก็ตั้งขึ้นใหม่ พัดผ่านไปใหม่ทุกวี่ทุกวัน ฉันใดก็ดี บุคคลผู้มีความเพียรอย่างต่อเนื่อง ไม่ท้อถอย ก็พึงกระทำจิตของตนให้กำหนดภาวนาไป นี่เป็นการงานที่บุคคลผู้แยบคาย พึงพิจารณาตนเท่านั้น เพราะบุคคลไม่อาจจะนับความสิ้นไปแห่งกิเลสได้ในทุกๆวัน ขอเพียงแต่ท่านวางใจในการภาวนาให้เป็นเหมือนดั่งลม ทำหน้าที่พัดผ่านไปในทุกๆวันนับเดือนนับปีฉะนั้น